มันซื่นใจ
เราต้องไปร้องเพลงใหม่แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีคนเดินมาเข้าเพิ่งเพิ่งมาถึงไม่ได้ฟังเพลงเมื่อกี้นี้เลย
อ๋อไม่ไม่ได้ฟังเหรอครับ
มาสายเลย
เอางั้นเอางี้เดี๋ยวพวกเราลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่เอาใหม่ใหม่
ขึ้นมาใหม่
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็มาอยู่กับเราจนนู่นแหละตีหนึ่ง
อ๋อ ตีหนึ่งไปเลยคืนนี้ตีหนึ่งไหวไหม
ใช่
ตีสองไหวไหม ตีห้าไหวไหม โอ้ยไหวก็ไหวเถอะไม่ไหวหรอก มุกเธอมุกเธอมุกเธอโอเคโอเค
แต่จำจำ
ฮะ
ฮะ
เออ เรียนแบบนุ่นเรียนแบบ
เรียนแบบ
อ๋อ
นุ่น
โน่นต้องต้อง
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
วันนี้เรามาพบกันบารมีโชว์ที่ปอกุ้งเผาสาขาราชบุรณะครับ
ครับผมปรบมือให้กับผู้จัดงานในครั้งนี้หน่อยนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมรุ่งฟ้าบารมีหรือว่าแดดดี้สุดหล่อครับผม เชิญไอ้คนหล่อน้อย
สวัสดีครับผมกฤษฎาบารมีหรือว่า ป้าป๊าของมานุ่น
โห
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่อ่าได้ได้
อ่ะแนะน
เออ ยัง ยังเลย เอ่อนุ่นเนชนกค่ะหรือว่าหม่าม้าของปะปานุค่ะ
ำเชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะหนูน้องออยตรีชดานะคะเป็นไอ้อ้วนของ daddy นะคะ
แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่า ดูแปลกๆไปอย่างหนึ่ง
แปลกยังไงฮะ
ป้ายไฟน้องนุ่นมาป้ายไฟลุงฟ้ามา
ครับ
อ่า
คนป้ายไฟผมได้โดนตำรวจจับอยู่ข้างหน้าเนี่ย ป้ายไฟมาไม่ถึงแล้ววันนี้
รถมันติดรถมันติด
รถมันติดเดี๋ยวก็มา
รถมันติดแต่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมกำลังใจยังเหมือนเดิมและมีสิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมครับลืมเนื้อเหมือนเดิมเลยนะ
ว่าอีกแล้ว
ปกป้อง
ทำไมอะคนเราไม่ได้ร้องเพลงทุกวันลืมบ้างไม่ได้เลยเหรอ
เออผมลืมก็ไม่เป็นไรหรอก
อะไรเงี้ยเนี่ย
ผมลืมอ่ะผมลืมได้เพราะว่า เรื่องลืมเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ผมลืมได้เพราะว่าผมหล่อไง เขาให้อภัยกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ยังไงก็หล่ออยู่แล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าคุณหล่อที่สุดสำหรับน้องสะใภ้ผมอยู่แล้ว
จะร้องเพลงก็ร้องเพลงแล้วอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี มาจากหลาย ๆ สถานที่เขาก็อยากมาฟังเพลงแล้วนะคะ ก็บอกเขาไปเลยว่า นี่คือแค่เริ่มต้นแค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็จะยาวกันไปในคืนนี้เลยนะครับ
เริ่มต้น ใช
นี่คือ
แล้วก็
่
บารมีโชว์
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทางไลน์ด้วยทางไลน์
อ่าสวัสดีท่านผู้
อ๋อ
ด้วย
ชมทางไลน์ด้วยนะครับผมทางบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมยังไงก็เดี๋ยวชมบารมีโชว์กันยาวๆไปเลยนะครับ
ได้เลย
ณช่วงโอกาสนี้ก็คงเป็นช่วงของผมก่อนเชิญพวกคุณสามคนลงไปด้านล่างเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ
ไป
ได้ได้ได้ค่ะ
ไป
ขอบขอไปด้วยนะ
ไปได้เลย
เอาไปแล้ว
เขาจะ The show must go on แล้ว
ขอให้คนหล่อมากที่สุดในชีวิตนี้อยู่ตรงคนเดียวเถอะ สวัสดีนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มาประดับเกียรติรับชมบารมีโชว์กันในวันนี้นะครับขอบคุณที่รักสามนอนะครับแล้วก็รักศิลปินในบ้านบารมีนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศแห่งความรักและเป็นบรรยากาศแห่งความสุขผมขอมอบบทเพลงเพลงนี้หากแม้นร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเป็นเพลงของผมเองรับฟังครับแทนคำขอบคุณครับพระเอกคนซื้อคนที่ชื่อรุ่งฟ้า อย่ารอเวลา ที่จะมาชิดใกล้ ช่วยกันติดตามช่วยเป็นกำลังใจ ร้องรำเมื่อไร ท่านคงได้ นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดังดังสักครั้ง ได้ไหม อย่าคิดเปลี่ยนใจ คิดห่างไกล จากผม ผ่านไปหลายปี ให้เป็นที่ นิยม ฝากเสียงตามลมชมบ้านบารมีขอมือหน่อยได้ไหมครับ มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดงฉากไฟสีแสงผมแสดงเต็มที่ ช่วยกันเมตตาช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้มองหน้าเวทีน้ำใจ ที่มีพรังพรู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ท่านที่มาดูคือผู้มีพระคุณ เชื่อว่าท่อนต่อไปหลายๆคนร้องได้ช่วยผมร้องสักครั้งหนึ่งนะครับ มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดงฉากไฟ สีแสงผมแสดงเต็มที่ ช่วยกันเมตตาช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดีโอ้ ก็มีให้ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพรังพรู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ท่านที่มาดูคือผู้มีพระคุณ ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มีพระ คุณ ขอบคุณครับ เสียงกรี๊ดดังๆสักทีครับ